ถ้าคุณเป็นคนหนึ่งค่ะ ที่ชอบติดตามข่าวสารเกี่ยวกับเรื่องปากเรื่องท้องที่รัฐบาลหรือองค์กรต่างๆเนี่ยจะช่วยเหลือเรานะคะ ง่ายๆค่ะ แค่เวลาคุณเข้ามาฟังคลิปของ Channel Mommy Tee News นะคะ อยู่ข้างล่างคลิปนะคะ ให้คุณกดติดตาม แล้วที่สำคัญต้องสั่นกระดิ่งนะคะ เพราะจะได้อัปเดตข่าวสารเวลาที่มีข่าวใหม่ๆนะ แค่นั้นง่ายๆ ข่าวสารทุกอย่างก็จะอยู่ในมือถือคุณแล้วค่ะ
สวัสดีค่ะทุกท่านคะ Mommyteenews มาแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็นำข่าวมาบอกสำหรับใครที่กำลังอยากมีบ้านนะคะ รอเลยนะคะ เพราะธกสเขามีแคมเปญใหม่ให้บ้าน 1 ล้านหลังนะคะ ผ่อนไม่ถึง 4,000 บาท รายละเอียดเป็นยังไงเดี๋ยวเรามาติดตามด้วยกันเลยค่ะนายฉัตรชัยศิริไรกรรมการผู้จัดการธนาคารอาคารสงเคราะห์นะคะ ก็เปิดเผยว่าเตรียมเสนอที่ประชุมคณะกรรมการธอสพิจารณาขยายโครงการบ้านล้านหลังเฟส 2 วงเงิน 3-5 หมื่นล้านบาท เน้นอัตราดอกเบี้ยต่ำพิเศษเมื่อเทียบกับโครงการในเฟสแรก ที่อัตราดอกเบี้ยอยู่ที่ 3% ในช่วง 3-5 ปี ภายใต้หลักการที่รัฐบาลชดเชยเท่าเดิม ทั้งนี้นะคะคาดว่าจะช่วยทำให้ที่อยู่อาศัยราคาไม่เกิน 1.2 ล้านบาทได้ประโยชน์ และยังเป็นการสนับสนุนให้ผู้มีรายได้น้อย มีที่อยู่อาศัยเป็นของตนเองสำหรับโครงการบ้านล้านหลังในเฟส 2 นะคะจะช่วยบรรเทาภาระของประชาชน ให้ผ่อนในอัตราไม่ถึง 4,000 บาทต่อเดือน โดยรายละเอียดต้องรอให้คณะกรรมการธนาคารพิจารณาอีกครั้งก่อนเสนอให้กระทรวงการคลัง และคณะรัฐมนตรีพิจารณาต่อไป ในส่วนของโครงการบ้านล้านหลังระยะแรกนะคะ ปัจจุบันธอส.ก็ได้อนุมัติคำขอสินเชื่อไปแล้ว 3.55 หมื่นล้านบาท คิดเป็น 4. หมื่นบัญชี ขณะที่ปี 2564 นะคะธอส.ตั้งเป้าปล่อยสินเชื่อใหม่ เติบโตที่ 2.15 แสนล้านบาท เพิ่มขึ้น 3% จากเป้าหมายในปี 63 โดยภาพรวมการปล่อยสินเชื่อถึงวันที่ 29 มีนาคม 64 ปล่อยสินเชื่อใหม่ได้แล้ว 4.3 หมื่นล้านบาท ยังขยายตัวได้ต่อเนื่องนะคะ ส่วนแนวโน้มอัตราดอกเบี้ยมองว่าจะยังอยู่ในระดับต่ำต่อเนื่องไปอีกอย่างน้อย 3 ปี ตามทิศทางเศรษฐกิจที่ยังนิ่งๆ โดยปัจจุบันอัตราดอกเบี้ยนโยบายอยู่ในระดับต่ำสุดในรอบ 10 ปีที่ระดับ 0.5% ต่อปี จากทิศทางดังกล่าวทำให้เชื่อว่าจะยังคงได้เห็นอัตราดอกเบี้ยต่ำอยู่เช่นเดิมค่ะนี่ก็คือเป็นข่าวดีนะคะสำหรับใครที่อยากมีบ้านนะคะ รอเลยนะคะ บ้านล้านหลังเฟส 2 กำลังจะมานะคะ เดี๋ยวถ้าได้มาเมื่อไหร่อนุมัติเมื่อไหร่นะคะ Mommyteenew จะนำมาแจ้งอีกครั้งหนึ่งค่ะ
ถ้าใครนะคะที่อยากฟังข่าวจริงกระชับเข้าใจง่ายแบบนี้นะคะ ง่ายๆค่ะ เพียงแค่กดติดตาม และสั่นกระดิ่งนะคะ Channel Mommy Tee News ไว้เลยนะคะ จะได้ไม่พลาดทุกข่าวดีๆแบบนี้ค่ะ